มืดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกลับบ้าน ฝนก็สิตก อย่ามาเที่ยวไกลอย่ามาเที่ยวไกลเร็วๆกลับมา เดี๋ยวไปตกน้ำตกท่า พาไปตามแจ๋ว เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหม ไม่เข้าบ้านนะเดินเดินอย่างเดียวจะหนีอย่างเดียว ยิ่งฟ้ามืดๆแบบนี้ยิ่งแล้วเลย ถ้าตามไม่ทันนุ่นตกน้ำเลย มา สำคัญข้างในเมืองแจ๋วจะไปไหนล่ะลูก ฮะ อีหนูจะไปไหน กลับบ้านลูกเร็วกลับบ้าน อุ้ยน่ากลัว อุ้ย อะไรวะ อะไรวะ ย้อน ดูแจ๋วสินั่น ดูแจ๋วสิ หืมไปกลับบ้าน บ้านเร็ว ไปลูกไป นาน เสียงอะไรอ่ะวิ วิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่อุ้มมาแม่อุ้ม อุ้ยลูกเอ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 ้ย โอ้ย มาเองได้นะคะกลับจะให้แม่อุ้ม มืดมาแล้วพี่น้อง มืดตึ๊ดตื้อ มืดตึ๊ดตื้อเลย ไม่ได้สามอีกแล้วเขามานี่ กายังสองมา ไม่ได้สามแล้ว ฝนมามืดแล้วจะเดินไปไหนนะลูกเอ้ย มาได้แต่กลับไม่ได้นี่ ไปไปแม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม เอาเดิน เดิน เดินไป เดิน เด็กอ้วน เดินไปเข้าบ้านเลย เอาไม่ต้องแวะจะพาเข้าบ้าน โอ้ย มันหมดเวลาแล้วนี่ฝนก็จะมา เดี๋ยวเอาหญ้าไปให้งัวกิน ไปเข้าบ้านเลย มาขี้มาเยี่ยวต้องให้ตาม เอา ไป